สวัสดีครับพบกับช่อง BanBan OnTour นะครับก็วันนี้นะครับมาพูดถึงราคาข้าวนะครับก่อนที่จะพูดถึงราคาข้าวในประเทศไทยเรานะครับเรามาดูในการส่งออกของไทยนะครับข้าวเปลือกนะครับ ทางสมาคมคาดว่าการส่งออกข้าวไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะมีปริมาณ เจ็ดจุดห้า ล้านตันลด ลงจากปีที่แล้วที่ส่งออกได้ แปดจุดเจ็ด ล้านตันครับพี่น้องครับซึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถือเป็นที่ปีที่ดีนะครับของข้าวไทยนะครับเนื่องจากนโยบายการจำกัดการส่งออกของข้าวอินเดีย ตั้งแต่เดือนสิงหาคมทำให้ประเทศฟิลิปปินส์หันมาสั่งข้าวในประเทศไทยมากกว่าเกินกว่า สี่แสนล้านตันครับพี่น้องครับนอกจากราคาข้าวของประเทศเวียดนามแพงกว่าข้าวไทย ยี่สิบถึงสามสิบ ดอลลาร์ต่อตันส่งผลให้การส่งออกข้าวไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง นะครับมากถึง แปดจุดเจ็ด ล้านตันครับพี่น้องครับ ข้าวไทยของเราครับพี่น้องครับเตรียมตัวเหนื่อยแล้วนะครับคาดว่า ส่งออกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลด สิบสามเปอร์เซ็นต์ อินเดียนะครับเริ่มส่งออกข้าวหลังจากจบการเลือกตั้งแล้วนะครับส่วนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คาดว่าประเทศอินเดียยังเป็นประเทศผู้ส่งออกข้าวอันดับหนึ่ง นะครับอยู่ที่ สิบหกจุดห้า ล้านตันไทย เจ็ดจุดห้า ล้านตันเวียดนาม เจ็ดจุดห้า ล้านตันปากีสถาน ห้า ล้านตันสหรัฐ สองจุดเจ็ด ล้านตันจีน สองจุดสอง ล้านตันอย่างไรก็ตามคงต้องจับตาการส่งออกข้าวของเวียดนามในปีนี้นะครับพี่น้องครับที่อาจจะส่งออกข้าวได้มากกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเพราะราคาข้าวเวียดนาม ต่ำกว่าโดยจากการประมูลนำเข้าข้าวปริมาณแสนตันของอินโดนีเซียเมื่อปลายเดือนมกราคมที่ผ่านมาเวียดนามชนะประมูลไปกว่า สี่แสนตันที่เหลือเป็นของปากีสถานครับพี่น้องครับและเมียนมานะครับโดยที่ไทยไม่สามารถประมูลได้เลย เนื่องจากราคาข้าวสูงกว่าคู่แข่งเสนอราคาที่ หกร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์ต่อตัน เวียดนามเสนอราคาเพียงตันละ หกร้อยห้าสิบห้า ดอลลาร์ต่อตันซึ่งต่างกันถึง สี่สิบ ดอลลาร์ต่อตันครับสำหรับปัจจัยที่มีผลต่อการส่งออกข้าวไทยนะครับพี่น้องครับ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ
ความ ผันผวนของอัตราแลกเปลี่ยนนะครับซึ่งไม่มีเสถียรภาพทำให้การคิดคำนวณราคาค่อนข้างลำบากผู้ซื้อหรือผู้นำเข้าเองก็ไม่ชอบเพราะมีความเสี่ยงเมื่อเทียบกับประเทศเวียดนามแล้วเนี่ยครับพี่น้องที่เป็นคู่แข่งสำคัญของประเทศ ที่ค่าเงินไม่สวิงมากนักลูกค้าก็ชอบเพราะทำการตลาดได้ง่ายนะครับและความสามารถในการแข่งขันของข้าวไทยโดยเฉพาะภาคการผลิตที่ต้นทุนสูงนะพี่น้องครับแต่ผลผลิตต่อไร่ต่ำเพียง สี่ร้อยห้าสิบ กิโลกรัมต่อไร่ขณะที่เวียดนามผลผลิตสูงมากนะครับ ผลผลิตต่อไร่ เก้าร้อยเจ็ดสิบ กิโลกรัมต่อไร่มากกว่าเท่าตัวนะครับพี่น้องอีกทั้งพันธุ์ข้าวของเวียดนามครับก็มีความหลากหลายตอบสนองความต้องการของตลาดด้วยนะครับโดยเฉพาะข้าวพันธุ์นุ่มของเวียดนามนะครับผลผลิตได้มากนะครับตลาดต้องการมากนะครับภาวะการแข่งขันด้านราคาในตลาดโลกซึ่งข้าวไทยราคาสูงเมื่อเปรียบเทียบกับผู้ผลิตรายอื่นแตกต่างกัน สามสิบถึงสี่สิบ ดอลลาร์ นโยบายการจำกัดการส่งออกของข้าวอินเดียซึ่งขณะนี้นะครับมีกระแสข่าวว่าจะยกเลิกนโยบายนี้แล้วนะครับหลังจากเลือกตั้งเดือนเมษาทำให้อินเดียกลับมาส่งออกข้าวมากขึ้นในช่วงครึ่งปีหลังและส่งผลให้ราคาข้าวถูกลงอีกครับพี่น้องครับปัจจัยสุดท้ายนะครับพี่น้องครับผลกระทบจากปรากฏการณ์เอลนีโญนะครับภาวะภัยแล้งนะครับซึ่งไม่สามารถประเมินได้ว่าจะทำให้เกิดภัยแล้งรุนแรงหรือไม่อย่างไรนะครับเพราะจะมีผลต่อปริมาณ ผลผลิตต่อข้าวของไทยนะครับพี่น้องครับครับก็ช่วงนี้นะครับราคาข้าวเปลือกแห้งของประเทศไทยนะครับมีราคาสูงนะครับ หลังจากนี้นะครับหลังจากการเลือกตั้งของประเทศอินเดียแล้วนะครับช่วงเดือนเมษาพฤษภานะครับพี่น้องครับว่าราคาข้าวไทยจะไปในทิศทางไหนนะครับครับก็มาอัปเดตราคาข้าวเปลือกเจ้าหอมมะลิหนึ่งร้อยห้ากันต่อครับพี่น้องครับ วันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สถานที่รับซื้อนะครับท่าข้าวธกสอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อตันนะครับโรงสีราศีพาณิชย์ ศรีสะเกษอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษนะครับรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย บาทต่อตันนะครับโรงสีไฟไทยเจริญวัฒนาอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญครับรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อยหกสิบ บาทต่อตันนะครับสูงมากครับตรงนี้นะครับโรงสีกิจทวียโสธรอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรนะครับรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย บาทต่อตันนะครับโรงสีสหพัฒนาอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์รับรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อตันนะครับโรงสีเต็กเฮงจังหวัดสุรินทร์อำเภอจอมพระนะครับ และโรงสีสหกรณ์การเกษตรสุวรรณภูมิอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อตันนะครับพี่น้องมาดูราคาข้าวนาปรังครับช่วงนี้นะครับข้าวนาปรังทยอยออกมาแล้วครับพี่น้องครับก็เริ่มรับซื้อนะครับ ตันละ หนึ่งหมื่นหกร้อย บาทถึงตันละ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทต่อตันครับก็ราคาข้าวนาปรังก็ทยอยขยับขึ้นสูงเช่นกันครับก็ทยอยออกมาแล้วครับพี่น้องครับ มาดูราคาข้าวเปลือกเหนียวเม็ดยาวกันบ้างครับพี่น้องครับจังหวัดขอนแก่นนะครับรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทต่อตันนะครับจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย นะครับจังหวัดอุดรธานีนะครับรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทต่อตันข้าวเปลือกเหนียวนะครับก็ราคาสูงเช่นกันครับช่วงนี้ครับพี่น้องครับส่วนราคาข้าวเปลือกเหนียวเม็ดคละนะครับเริ่มต้นรับซื้อนะครับตันละ หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาทต่อตันนะครับสูงสุดนะครับ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทต่อตันนะครับก็สูงไม่แพ้กันเหมือนกันครับพี่น้องครับมาดูราคาข้าวเปลือก ปทุมธานีกันบ้างครับพี่น้องครับเริ่มต้นรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทถึงตันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อตันครับสูงสุดนะครับอยู่ที่จังหวัดชัยนาทนะครับรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อตันนะครับรายการสุดท้ายนะครับราคาข้าวเปลือกเจ้านาปีนะครับเริ่มต้นรับซื้อครับตันละ หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย บาทถึงตันละ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทต่อตันครับพี่น้องครับครับก็ราคาข้าวเปลือกที่ผมแจ้งราคามานี้นะครับยังไม่มีการหักสิ่งเจือปนนะครับสำหรับพี่น้องที่มีข้าวขายในช่วงนี้นะครับแล้วก็ข้าวนาปรังนะครับยังไม่ได้หักความชื้นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับมาร่วมกันพัฒนาข้าวให้มีคุณภาพนะครับ ให้มีราคามาตรฐานที่สูงขึ้นนะครับผมขอเป็นกำลังใจให้กับเกษตรกรชาวไร่ชาวนาทุกท่านทั่วประเทศไทยนะครับมาร่วมมือกันผลิตข้าวนะครับให้มีคุณภาพต่อไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับรับชมคลิปนี้แล้วฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องBanBan OnTour ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ